สวัสดีค่ะ พบกันกับป้าศรีอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นชมพู่แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักค่ะ สีสวยสดใสค่ะ นี้จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 5 แบ่งครึ่งค่ะ ก้นเขาก็จะบุ๋มแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 2 ริบบิ้นตราดอกไม้เนื้อมันค่ะ เราก็จะมีดิ้น ซึ่งจะมาทำเป็นขั้วค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะมีใบด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าศรีทำให้ดูค่ะ ป้าศรีก็ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ตราดอกไม้ เนื้อมันค่ะ ตัดที่ความยาว 75 เซนติเมตร ให้ต่างกันไว้ประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำฐานกันค่ะ เราจะใช้ด้านยาวไว้ข้างบนนะคะ หยิบเส้นที่ 1 มาค่ะ นำเส้นที่ 2 มาคล้องค่ะ นำเส้นที่ 3 มาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ นำเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่ 1 แล้วนำมาคล้องปลายของเส้นที่ 3 ดึงออกไปค่ะ เราก็จะรวบมาให้กระชับค่ะ เราก็จะนำขั้วของชมพู่มาใส่นะคะเราจะใส่ไปแบบนี้นะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับผลไม้อื่น ผลไม้อื่นเราจะใส่ทางปมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แต่ชมพู่เราเอาปมไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะจากนั้นเราก็จะทำฐาน 8 กันค่ะ จับเส้นบนของแต่ละคู่พาดเฉียงขึ้นไปค่ะ สอดล็อกค่ะ ส่วนทางด้านนี้ที่เป็นปม ถ้ามือใหม่ไม่มั่นใจก็เอาเทปใสแปะไปเลยนะคะ กันหลุด แต่ป้าศรีไม่ได้แปะค่ะ ป้าศรีมัดปมใหญ่ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไป เราก็จะจับขึ้นมาทั้งหมด 5 เส้นนะคะ 1 2 พาด 1 ค่ะ 3 พาด 2 4 พาด 3 5 พาด 4 ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จับไว้ให้แน่นๆค่ะ เพราะว่าริบบิ้นเขาลื่น เป็นริบบิ้นเนื้อมัน เราก็จะปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ก็ยังเป็น5เส้นอยู่นะคะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ เหลือ4เส้นแล้วค่ะ เราก็จะมาทำการสอด ก็อันนี้ช่องที่1นะคะ ช่องที่1ช่องที่2ค่ะ ช่องที่3ค่ะ ช่องที่4ค่ะ เราก็จะดึงเขาออกมาไว้ค่ะ เราก็จะนำเส้นล่างสุดนะคะ สอดเข้าทางช่องที่1แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ สอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่2นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่3สอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่3นะคะ เหลืออีกเส้นสุดท้ายเส้นที่4ค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1ก็ไปโผล่ทางช่องที่4แบบนี้นะคะ ดึงค่ะ แล้วก็ดึงเอาขั้วเขาออกมาด้วยค่ะ แล้วก็รวบเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ถ้าไม่กระชับเขาจะไม่สวยนะคะ ก็ดึงค่ะ ดึง ก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็พลิกกลับมาค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะจับขึ้นมาทั้งหมด4เส้นค่ะ 1ค่ะ อันนี้ก็จะฝืนๆปกติก็จะไปทางนี้ แต่ว่าเราจะมาทางนี้ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2พาดค่ะ พาดเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3พาด2ค่ะ เส้นที่4พาด3ค่ะ จากนั้นเราก็นำเส้นล่างสุดปล่อยลงมาค่ะ เส้นถัดไปค่ะ จับพาดขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างสุดลงไปค่ะ จับเส้นถัดไปพาดขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างสุดลงไปค่ะ จับเส้นถัดไปพาดขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างสุดลงไปค่ะ จับเส้นถัดไปพาดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เขาก็จะเหลือ3เส้นนะคะ เราก็จะมาสอดค่ะ เราคลิกมาดูช่องที่จะสอดค่ะ นี่ช่องที่1นะคะ 2ค่ะ 3ค่ะ ดึงมาไว้ค่ะ ปล่อยลงไปเส้นหนึ่งให้เขาเหลือ3เส้นค่ะ เส้นล่างสุดสอดเข้าช่องที่1นะคะ เส้นล่างถัดไปค่ะสอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่2แบบนี้ค่ะเส้นถัดไปค่ะ สอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่3แบบนี้ค่ะรวบเข้ามาค่ะ ดึงเอา ขั้วเขาออกมาด้วยค่ะไม่ใช่ค่ะคนละขั้นตอน ขั้วเขาอยู่นี่แล้วค่ะป้าศรีงงค่ะ จากนั้นเราก็จะดึงให้กระชับนะคะ พลิกกลับมาดูค่ะ แล้วก็ดึงจากทางด้านนี้ค่ะ ดึงวนไปค่ะ เราต้องใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ป้าศรีจะใส่เหรียญไปเลยนะคะ ขั้นตอนอื่นจะใส่ไม่ได้ค่ะ ใส่ทีหลังก็ไม่ได้ค่ะ ต้องดึงให้เขากระชับดีๆค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ โค้งอ้อม ขั้วมาค่ะ เราก็จะมาสอดเข้าในใต้เส้นของเขาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่เส้นของเขาพาดอย่างแบบนี้นะคะ ก็สอดเข้าไปข้างใต้เลยค่ะ ดึงออกมาค่ะ ให้เขาอ้อมอยู่ข้างหลังขั้วนี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นถัดมาเลยค่ะ วนมาทางขวาค่ะ โค้งมาค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปใต้เส้นของเขาเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ อ้อมมาแบบนี้เลยค่ะ โค้งมาค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปใต้เส้นเขาค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปเลยค่ะ โค้งมาค่ะ เราก็จะสอดเข้าใต้เส้นเขาเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ โค้งมาค่ะ ก็สอดเข้าใต้เส้นเขาค่ะ ใกล้จะหมดแล้วเราจะมองเห็นยากค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งมาค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในใต้เส้นเข้าเหมือนเดิมค่ะ ออกมาแบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งมาค่ะ สอดเข้าไปในใต้เส้นเขาค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งมาค่ะ ก็จะสอดเข้าไปในใต้เส้นเขาค่ะ โค้งมาค่ะ ถ้าเขามองไม่ชัดเราก็ขยายออกได้ค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ ก็จะสอดเข้าไปใต้เส้นเขาเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เราจะค่อยๆดึงไปทีละเส้นนะคะ ดึงเรียงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆดึงวนไปค่ะ ดึงไปจนกว่าเขาจะกระชับค่ะ พลิกมาดูค่ะ ก็กระชับแล้วนะคะแบบนี้ พลิกมาค่ะ เราก็จะสอดเก็บค่ะ ลอดผ่านไป3ช่องนะคะ เนื้อมันตาดอกไม้เขาก็จะ แตกง่ายแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นมือใหม่ก็ไม่ควรใช้ค่ะ เราก็สอดไป3ช่อง จนครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ แตกแล้วค่ะ สอดไปค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เหลืออีกเส้นหนึ่ง สุดท้ายค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เขาพลิกลงไปแบบนี้เราต้องขยับเขาขึ้นมานะคะ พลิกมาดูด้านนี้ค่ะ เราดึงทางนี้เราจะเอามือกดเส้นใต้นี้ค่ะ ก็สวยงามโอเคแล้วค่ะ เราก็ตัดส่วนเกินออกทิ้งเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะกดเข้าไปนะคะ ก็จะบุ๋มลงไปแบบนี้ค่ะไม่เด้งคืนกลับมานะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ป้าศรีก็จะมาทำใบนะคะ ก็ตัดมาความยาว 2 นิ้วเลยค่ะ ก็จะได้2ใบเราก็จะตัดเป็น2ใบคู่ แบบนี้เลยค่ะ ก่อนจะตัดป้าศรีแปะเทปใสไปแล้วนะคะตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็พับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดค่ะ ตามความถนัดเลยค่ะ ให้เขาเป็นใบไม้สวยๆค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็จะนำ เข็มร้อยด้ายค่ะ แล้วก็นำมาผูก ไว้ใน ดิ้นที่เป็นขั้วเขาค่ะ แล้วก็ ผูกเป็นเงื่อนกระตุกไว้ค่ะ เสร็จแล้วป้าศรีก็จะนำมา ร้อยไปที่ว่าติดเทปใสไว้ก็เพื่อเราจะนำเข็มร้อยเข้าไปเขาจะได้ไม่แตกค่ะ แบบนี้ค่ะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ เราก็จะนำกาวร้อนมาหยอด ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดลงไปหยอดนิดนึงป้าศรีไม่ได้เสียบปลั๊กไว้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ สวยงามแบบนี้ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ